สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับสำหรับวันนี้ครับเรามาพบกับจินดามณีนะครับ ตอนสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับ ว่าจะได้รายการอะไรกันบ้างนะครับ หากชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรได้เลยครับนะวันนี้ผมเรียงเต็มหน้ากระดานเลยครับนะหกองค์นะครับนะสี่แถวนะครับนะวันนี้ก็เปิดแบ่งปันพี่น้องนะจะเหลือรุ่นประมาณสามสี่รุ่นนะครับ ผมไม่ได้เอาเข้าไว้นะครับนะฮะมีหนึ่ง สองแล้วก็สาม สี่ ห้ามีอยู่ห้ารุ่นสุดท้ายนะครับนะใครปิดติดตามนี้ก็ได้เลยครับใน อี พี นี้ขอให้เป็นอ่านะครับใน อี พี สุดท้ายแล้วนะครับหากสนใจกันไหนก็ทักกันเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวเรามาลุยกันรายการที่หนึ่งกันเลยพี่นะสำหรับวันนี้นะครับผมขออนุญาตตบภาพไปทางนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาเป็นฉากแดงกันสักครู่นะฮะ ชื่ออันนี้เป็นไงฉากแดง นะครับนะฮะเดี๋ยวเรามาลุยกันที่หนึ่งกันเลยครับนะกับพระปิดตาจินดามณีตอนสุดท้ายนะครับลังที่ห้านะครับ ถามว่ามีรังที่หกไหมผมว่าไม่มีแล้วนะครับไม่น่าจะมีแล้วนะครับตอนนี้หายากมากเลยครับโอ้โห เปิดมาองค์แรกได้รายการท็อปเลยครับ นี่ฮะได้รายการท็อปบนเลยครับนะองค์นี้นะฮะแปดร้อยบาทนะครับเลขคนเบอร์สองสามสี่พี่รายการนี้หายากมากนะครับแปดร้อยบาทนะครับรายการบนพิจกุลเงินนะฮะนี่ นี่ครับปิดแผ่นเงินด้วยนะครับรายการนี้ผมพิจกุลขาวงาช้างครับรายการที่หนึ่งพี่แปดร้อยบาทนะครับโอ้โห รายการท็อปนะครับหนึ่งองค์มีหนึ่งลังนะพี่นะสำหรับเนื้อรายการเมื่อสักครู่นะครับ ต่อมาฮะองค์ที่สอง องค์ที่สองเปิดออกมาครับเป็นเนื้อจินดามณีนะครับองค์ดำพี่โอ้โหนะท่วมๆมาเลยพี่องค์แรกก็ท่วมๆมาแล้วครับนะตะกรุดข้อมือทองทิพย์เนี่ยสองดอกเลขค้นเบอร์สองสี่เก้าครับรายการที่สองรายการนี้เปิดอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทนะครับนะเปิดที่ไอ้หกร้อยบาทนะหกร้อยบาทนะพี่นะทูโทนนะครับรายการที่สองนะครับเนื้อจินดามณีนะฮะ ต่อมาฮะรายการที่สามครับพี่จ๋านะฮะรายการที่สามน้องขออนุญาตเปิดเลยแล้วกันนะครับ รูรายการที่สามเปิดนะพงขาวนะงาช้างนี่ นี่ครับรายการนี้ตะกรุดเงินสองดอกพี่รายการนี้เปิดแบ่งปันพี่น้องอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะครับรายการนี้เปิดปันอยู่สี่ร้อยบาทพี่เลขค้นเบอร์พี่สี่ศูนย์เจ็ดนะครับรายการที่สามนะฮะแค่สามองค์แรกออกมาก็ทีเด็ดแล้วนะพี่นะทีเด็ดกันเลยครับนะฮะต่อมาฮะรายการที่สี่ครับ รายการที่สี่นะครับเป็นเนื้อผงขมิ้นนะครับรายการที่สี่เนื้อผงขมิ้นนะฮะโรยจีวรหลวงปู่มหาศิลานะฮะ เลขค้นเบอร์เจ็ดสองเจ็ดหามเงินหามทองพี่รายการนี้สี่ร้อยบาทนะครับโรยจีวรนะครับต่อมาฮะรายการที่ห้าครับ รายการที่ห้าเปิดออกมาพี่โอ้โหรายการท็อปนะฮะรายการนี้เปิดปันอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทเอ้ย นะครับแปดร้อยบาทพี่โรยจีวรเลขค้นเบอร์สองหนึ่งหกนะครับเลขค้นเบอร์สองหนึ่งหกพี่โรยจีวรนะฮะงานนี้คลาสสิกสุดๆพี่รายการที่ห้านี่ครับนะโอ้โห ท่วมๆเลยพี่ต่อมาฮะรายการที่หกครับ รายการที่หกเปิดมาพี่เนื้อผงขมิ้นตะกรุดทองทิพย์สองดอกพี่รายการนี้แบ่งปันที่สามร้อยห้าสิบบาทครับรายการนี้แบ่งปันที่สามร้อยห้าสิบบาทพี่เลขค้นเบอร์สี่ศูนย์สองครับรายการที่หกนะครับ นะฮะต่อมารายการที่เจ็ดครับ รายการที่เจ็ดเปิดมา โอ้โหรายการที่เจ็ดครับเป็นเนื้อว่านร้อยแปดนะครับเนื้อนะครับแต่รายการนี้จะคล้ายๆเนื้อจินดามณีพี่เลขค้นเบอร์สี่สี่เก้านะครับเป็นรายการยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะครับใช่ไหมเดี๋ยวผมส่องให้นะครับสี่สี่ สี่สี่หนึ่งโอ้โหนะครับนี่หน้ากากทองทิพย์นี่ครับหรือชุบทองนี่ครับรายการนี้นะครับสี่ร้อยบาทในพี่สำนักหน้ากากนะครับรายการที่เจ็ด ต่อมาฮะรายการที่แปดครับเปิดออกมาพี่เป็นเนื้อว่านสบู่เรือตะกรุดทองทิพย์พี่รายการนี้เปิดมาปันอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทรายการพี่จาก อี พี นี้นะฮะเลข code number ครับนะฮะ เจ็ดหนึ่งศูนย์ครับรายการที่แปดครับต่อมาฮะรายการที่เก้าครับพี่ รายการที่เก้าเปิดมาพี่โอ้โหเนื้อจินดามณีหน้ากากทองแดงผิวไฟลงยาจีวรเลขคนเบอร์สองสามเจ็ดพี่รายการนี้เปิดปันที่สี่ร้อยห้าสิบบาทครับนะสี่ร้อยห้าสิบบาทครับรายการที่เก้านะครับ มาลุยกันต่อครับพี่ชัยฮะรายการที่สิบครับ นี่ฮะโอ้โหรายการนี้เปิดมาเนื้อขาวพุทธคุณนะฮะ หน้ากากทองแดงมีไฟพี่เลขคนเบอร์สี่เก้าเจ็ดนะครับรายการนี้นะครับสี่ร้อยบาทนะครับนะ รายการหน้ากากนะครับนะค่อนข้างที่จะหายากนิดหนึ่งนะฮะแล้วก็รายการที่ลงจีวรนี่ก็หายากนะพี่นะตอนนี้ก็โอ้โหนะ สุดจริงๆพี่นะรุ่นนี้ฮะ รายการนี้เปิดออกมาครับเป็นเนื้อก้นครกนะครับหน้ากากเงินนะครับ หน้ากากเงินนะครับนี่ครับเลขคนเบอร์สองหนึ่งศูนย์นะครับรายการนี้หกร้อยบาทราคาเดิมไม่ใช่นะครับ ต่อมาฮะรายการที่สิบสอง รายการที่สิบสองครับนะเปิดออกมา โอ้โหรายการนี้เนื้อไพลดำนี่ครับนะนะตะกรุดเงินแท้สองดอกครับรายการนี้เปิดมาอยู่ที่นะครับสี่ร้อยนะครับสี่ร้อยบาทนะครับรายการที่สิบสองนะครับ ต่อมาฮะรายการที่สิบสามครับพี่ชาย รายการที่สิบสามเปิดออกมาพี่โอ้โหเป็นเนื้อจินดามณีหน้าองค์พระแดงครับนะฮะตะกรุดทองทิพย์สองดอกเลขคนเบอร์สองสองหนึ่งครับรายการนี้หกร้อยบาทนะครับ ต่อมาฮะพี่ชายครับรายการถัดไปพี่รายการที่สิบสี่นะครับ รายการที่สิบสี่ครับโอ้โห รายการนี้มาแล้วฮะ รายการนี้มาเลยพี่เลขคนเบอร์สี่แปดสามนะครับนี่ เนื้อดินท่าสะแบงครับนี่ตอนนี้องค์เป็นพันพันกว่านะครับสามพันสี่นะวันนี้ผมเปิดที่ราคา หนึ่งพัน บาทนะครับขอ หนึ่งพัน บาทราคาเดิมพี่นะครับรายการที่สิบสี่นะครับ ต่อมาฮะรายการที่สิบห้าครับพี่ใหญ่ รายการที่สิบห้านะครับเปิดออกมาเป็นเนื้อนะฮะ ใบลานตะกรุดเงินพี่รายการนี้เอาไปสี่ร้อยนะฮะสี่ร้อยบาทเหมือนเดิมพี่ชายนะครับต่อมาฮะพี่ชายรายการถัดไปครับ รายการที่สิบหกเปิดออกมาพี่เนื้อว่านร้อยแปดตะกรุดทองทิพย์เลขคนเบอร์พี่สี่สามศูนย์รายการนี้สี่ร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับ รายการที่สิบเจ็ดครับ โอ้โหสิบเจ็ดเปิดมาเนื้อพลายดำนะครับนี่ฮะทองทิพย์สองดอกเลขคนเบอร์สองสองศูนย์พี่รายการนี้สามร้อยห้าสิบบาทครับรายการนี้น้องเปิดแบ่งปันที่สามร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะสำหรับรายการนี้นะฮะรายการที่สิบเจ็ดนะครับต่อมาเป็นรายการที่สิบแปดครับพี่ชาย รายการที่สิบแปดเปิดมาครับโอ้โหรายการนี้เป็นเนื้อผงขาวนี่เป็นเนื้อผงทูบนะฮะเนื้อผงทูบหน้ากากทองทิพย์หน้าลงยาจีวรเลขคนเบอร์สองสองเจ็ดปีรายการนี้ขอแบ่งปันพี่น้องที่นะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทครับรายการที่สิบแปดนะครับต่อมาเป็นรายการที่สิบเก้าครับ รายการที่สิบเก้านะครับเปิดออกมาครับพี่ชายโอ้โหรายการนี้ตะกรุดทองคำนี่ครับเนื้อติดเนื้อ เนื้ออะไรนะเนื้อเนื้อเนื้ออะไรผมจำไม่ได้แล้วเนื้อ แต่ต้องดูใบรายการผมก็ลืมแล้วรายการนี้นะครับ นะเนื้อว่านร้อยแปดหรือเนื้อจินดามณีนะพี่เนี่ย เลขคนเบอร์สองหนึ่งเก้านะครับรายการนี้คือรายการท็อปสุดตรงนี้อยู่ด้านบนนะครับแต่ผมดูใบรายการแป๊บนะครับ อ๋อรายการนี้ผมลืมไปเนื้อชั้นมากอ่าโอเคดูใบรายการเรียบร้อยแล้วนะครับเนื้อชั้นมากเลขคนเบอร์พี่สองหนึ่งเก้าโอ้โหรายการท็อปนี่นะรายการนี้หนึ่งพันนะครับหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะผมให้หนึ่งพันห้าร้อยบาทพอพี่ อี พี นี้องค์สุดท้ายแล้วนะครับรายการที่สิบเก้านะครับ นี่ฮะ เขาขายกันอยู่ สองพัน กว่า สองพัน นะผมเห็นที่เห็นนี่มี สองพัน แน่ที่ผมเห็นในกลุ่มนี่มี สองพัน แน่พี่นะฮะแล้วก็เนื้อท่าตะแบงนะครับโอ้โหตอนนี้กำลังร้อนแรงนะฮะต่อมาฮะพี่ชายครับรายการที่ยี่สิบครับโอ้โหรายการท็อปไมค์ยะ รายการยี่สิบรายการท็อปไมค์ยะพี่เลขคนเบอร์พี่สี่เก้าเจ็ดนี่ฮะรายการนี้รายการท็อปนะนี่ฮะเอาไปพี่แปดร้อยบาทนะครับต่อมาฮะรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ รายการยี่สิบเอ็ดเปิดมาเป็นเนื้อ โอ้โหสบู่เลือดนะครับเนื้อว่านสบู่เลือดรายการนี้เอาไปสามร้อยห้าสิบบาทพี่เลขคนเบอร์เจ็ดสามศูนย์นะครับผมขอที่สามร้อยห้าสิบบาทพอพี่นะครับต่อมาฮะพี่ชายรายการถัดไปครับ รายการถัดไปเป็นรายการที่ ยี่สิบสองนะรายการยี่สิบสองเดี๋ยวผมนับแป๊บยี่สิบสองนะครับ รายการยี่สิบสองเปิดมาพี่โอ้โหเนื้อว่านแดงนะครับรายการนี้นะเอาไปสี่ร้อยเลขคนเบอร์หกศูนย์หกนะครับเอาไปสี่ร้อยบาทนะครับรายการนี้นะครับต่อมาฮะรายการที่ยี่สิบสามครับรายการรองสุดท้ายนะรายการยี่สิบสามพี่มามาเปิดกันพี่ รายการที่สามเปิดออกมาครับ โอ้โห เนื้อก้นคงองค์แดงครับ เลขคนเบอร์พี่สองสี่เก้าโอ้โหทั่วพี่รายการนี้เอาไปพี่นะครับเจ็ดร้อยบาทนะฮะเหมือนเดิม ต่อมาการที่สี่ครับรายการสุดท้ายนะครับ รายการสุดท้ายนะครับ มาเปิดรับชมพร้อมๆกันพี่ รายการสุดท้ายเปิดออกมาเป็นเนื้อ โอ้โห เนื้อใบลานหน้ากากเงินเนี่ยโอ้โห เอาไปพี่ รายการนี้นะฮะแบ่งไปพี่น้องที่สี่แปดสามครับ รายการนี้ขอแบ่งไปพี่น้องนะครับนะ ที่ ราคาเดิมพี่นี่ครับ ห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะหน้ากากเงินนะพี่นี่หน้ากากเงินนะครับ ทั่วไปขอห้าร้อยบาทนะ วันนี้ก็มีทั้งหมดยี่สิบสี่รายการนะพี่หากชอบใจกันไหนทักกันได้เลยนะครับ ที่ดีไลน์และเบอร์โทรนะครับ วันนี้ก็นะครับฝากขอบคุณพี่ทุกท่านนะครับ บอกเลยว่ารุ่นนี้ก็ที่เด็ดไม่แพ้กันนะครับทั้งหมดแล้วนะก็ตามหากันแน่นอนนะครับ ตอนนี้รีบปิดจองรีบถูกใจตรงไหนก็รักชอบจีบได้เลยนะครับ วันนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ท่านที่ติดตามด้วยนะขอบคุณมากนะครับ นะครับ ต่อมาเป็นการยี่สิบห้าครับ รายการยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด จะเป็นอีกราคาหนึ่งนะครับนี่ฮะ ต่อมาครับเป็นรายการนี้ครับ รุ่นนี้นะครับจะเปิดอยู่ที่องค์ละสองร้อยสี่สิบบาทนะครับ พร้อมจะส่งนะครับ จะเป็นเนื้อชุบเงินหมดเลย ชุบเงินที่สวยพี่คุยพื้นเต็มระบบนะฮะลงยาแดงเลขคุณเบอร์สองศูนย์นะครับ นี่รายการนี้นะครับสองร้อยสี่สิบบาทยกคู่ สี่ร้อยบาทเหมือนเดิมนะครับ ถ้ายกคู่สี่ร้อยบาทเหมือนเดิมนะครับนะฮะลองเลือกดูพี่นะครับ ต่อมาฮะรายการที่ วันนี้ไม่ได้แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้ายี่สิบหกครับ รายการยี่สิบหกเนื้อกระไหลเงินลงยาม่วงครับนี่ รายการนี้ก็สองร้อยสี่สิบบาทนะครับจับคู่สี่ร้อยนะครับ ต่อมาเป็นกระไหลทองลงยาม่วงเลขค้นเบอร์สามหกรวมวันที่เก้าพี่นะฮะรายการนี้ก็สองร้อยสี่สิบบาทนะครับนะ ต่อมาครับรายการที่ยี่สิบแปด รายการที่ยี่สิบแปดครับเป็นเนื้อกระไหลทองลงยาแดงครับนี่ เลขค้นเบอร์ห้าศูนย์นะครับนี่ฮะสองร้อยสี่สิบบาทจับคู่สี่ร้อยบาทนะฮะเช่นเดียวกันครับต่อมาเป็นกระไหลทองลงยาเขียวเหนียวซับนะฝั่งเพชรด้วยเลขค้นเบอร์พี่หมายเลขหนึ่งโอ้โห ตัวท็อปเลยโหเลขหนึ่งด้วยผมขอสองร้อยห้าสิบบาทแล้วกันนะครับขอสองยี่สิบบาทนะครับนี่สวยๆเลยผมไม่ได้เจ๊งนะผมเหมามาก็ จัดมาให้เลยนะครับ ต่อมารายการที่สามสิบครับ รายการที่สามสิบนะฮะเลขค้นเบอร์สี่สอง ลงยาน้ำเงินครับนี่เนี่ยสองร้อยสี่สิบบาทนะครับต่อมากระไหลทองครับองค์สุดท้ายแล้วนะองค์สุดท้ายของกระไหลทองนะครับนะเลขค้นเบอร์หนึ่งศูนย์ลงยาธงชาติลงยาจีวรครับรายการนี้นะครับเป็นรายการที่สามสิบเอ็ดนะครับนี่ฮะสวยๆเลยนี่ครับ ลงยาธงชาติด้วยครับ นะครับ มาลุยกันต่อพิชารายการถัดไปนะครับ รายการที่สามสิบสองครับรายการนี้นะครับจะค่อนข้างจะมีราคาหน่อยนะฮะ รายการที่สามสิบสองครับวันนี้มาเปิดเป็นแบ็คโรเดียม ลายทองครับนะฝังเพชรด้วยนี่ครับเลขค้นเบอร์หมายเลขสามพี่นะรายการนี้ขอที่สองร้อย แปดสิบบาทครับองค์นี้ขอสองร้อยแปดสิบบาทครับนี่ฮะ รายการนี้นะครับรายการที่ เจ็ดแปด สามสิบเอ็ดนะครับรายการนี้สามสิบสองนะครับ นะครับรายการสามสิบสองนะครับสี่เฮ้ยสองร้อยแปดสิบบาทนะครับ นี่ฮะยกคู่ห้าร้อยพี่นะครับนะต่อไปรายการที่สามสิบสามครับนี่ฮะ รายการที่สามเลขค้นเบอร์สี่เจ็ดครับนี่ฮะสามสิบสาม นี่ฮะเลขค้นเบอร์สี่เจ็ดนะครับ นี่ฮะจับคู่ห้าร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับรายการต่อไปพี่นะสองร้อยแปดสิบบาทเช่นกันพี่นะครับสองร้อยแปดสิบบาทเช่นกันครับ รายการที่สามสิบสี่นะพี่นี่ฮะลงยาแดงด้วยเลขค้นเบอร์สามสองนะครับรายการสามสี่นะฮะสองร้อยแปดสิบบาทยกคู่ห้าร้อยนะครับนะจะมีมาสามองค์นะพี่ยกคู่ห้าร้อยจะมีสามองค์นะ ต่อไปครับองค์ละสามร้อยบาท ต่อไปองค์ละสามร้อยบาทนะครับ ยกคู่ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะฮะโอไปองค์ละสามร้อยบาทยกคู่ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับมา แบ็คโรเดียมนะฮะลายเงินทองนาคนะสามกษัตริย์เลขค้นเบอร์สามสองนะครับเลขค้นเบอร์สามสองนะครับรายการที่การสามสิบห้านะครับนะองค์ละสามร้อยบาทนะครับต่อมารายการสามสิบหกนะฮะสามร้อยบาทเหมือนกันเลขค้นเบอร์หนึ่งสองต่อค้นหัวช้างครับนี่ นี่ฮะรายการนี้เขาสวยเลยพี่นะครับ นะฮะรายการสามสิบหกนะครับสามร้อยบาท ต่อมารายการที่สามสิบเจ็ดลงยาแดงครับรายการนี้ก็ สาม เค เหมือนกันพี่ลงยาแดงเลขค้นเบอร์หมายเลขหกกระดกซับครับ นะฮะเลขหกกระดกซับครับพี่นี่ฮะ รายการที่สามสิบเจ็ดนะครับสวยๆเลย ต่อมาครับรายการที่สามสิบแปดรายการสุดท้ายครับ รายการที่สามสิบแปดรายการสุดท้ายครับ เป็นเนื้อสามกษัตริย์เลขค้นเบอร์สี่เจ็ดทำลายเสือครับ นะฮะสามกษัตริย์ทำลายเสือครับพี่นี่ฮะ สวยๆกันเลยนะครับนะชอบถูกใจปิ่นเข้ามาได้เลยนะรายการนี้นะครับนะสามร้อยบาทเช่นเดียวกันพี่นี่ฮะสามร้อยบาทเช่นเดียวกันครับนี่ฮะเลขค้นเบอร์สี่เจ็ดนะครับรายการนี้นะครับเป็นรายการที่สามสิบแปดครับเนี่ยฮะ วันนี้ก็มีมาแบ่งปันพี่น้องนะครับสามสิบแปดรายการหากชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรได้เลยครับสำหรับวันนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ทุกท่านที่ติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับ